สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 27 นะครับ วันนี้มาพบกับขบวนรถเกลือขบวนที่ 597 มาบตาพุด-บ้านกระโดนนะครับ ได้รถจักรAlsthom' 4151 นะครับ วันนี้มีหมี CSR พ่วงท้ายไปทางท้ายขบวนนะครับ CSR 5114 นะครับ พ่วงไปแก่งคอยนะครับผม